สวัสดีค่ะนาตาค่
ค่
สวัสดี
ะ
ะสวัสดีค่ะนาตาค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของนาตาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากที่นาตาเพิ่นปล่อยตัวเลขไปงวดว่างหันค่ะท่านผู้ชมศูนย์เก้าแตกค่ะท่านผู้ชมรอบนี้นาตาเพิ่นก็มาให้แนวทางเป็นครั้งที่สองค่ะ ความฝันของนาตาสิเป็นไปเป็นมาจังไดกะให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะนาตาฝันว่าจังไดคะ
ค่ะเนี่ยตาก็ฝันว่าจักมันไปไสดอก มันเป็นแบบว่าเป็นเป็นป่าเนาะเป็นป่าแล้วก็เป็นแม่น้ำใหญ่แบบแม่น้ำแบบแบบใหญ่แห้งอันนี้ตาก็ไป ไปไปกับน้องฟิล์มอะไปกับลูกชายเนาะสองคนแบบอู้แม่น้ำคือใหญ่แท้สิข้ามไปได้จังใดจังซี่นะอันนี้ก็มีมันก็มีเรือมีเรือ มีเรือมามันก็พากันขี่ไปขี่ไปบ่ฮอดฝั่งจักเทื่อนั่นนะ
ค่ะ
ขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่เห็นหยังเห็นแต่แม่น้ำใหญ่ก็ย้านแล้วบัดนี้เนาะอื้อเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้หาทางกลับก็บ่เห็นบัดนี้สิไปหน้าก็เห็นแต่แม่น้ำบัดนี้ก็ย้านนะตาก็เลยแบบก็เลยอั่นน้องฟิล์มก็ไห้บัดนี้ย้านลูกชายก็ได้ก็ไห้เนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยก็เลยหลับตาเนาะในความฝันก็เลยหลับตาว่าขอทางออกแหน่เด้อบัดนี้ไปไปฮอดฝั่งก็เห็นคนบักหลาย คนจักแม่นเขาเฮ็ดหยังกันแบบแบบแบบหลายแรงนะแบบหลายแรงบัดนี้ตาก็เลยเขาเขาไปถามเขาเขาว่าเขาเฮ็ดหยังกันเขาก็เลยว่าเขามีงานบุญ งานบุญเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
งานบุญไอ้บุญบ้านเขาเพิ่นว่าเนาะบุญบ้านเขาประมาณว่าบุญเดือนสี่นี่ล่ะเพิ่นว่าแล้วก็เขาก็ถามว่าหน้าตามันจะไสก็เลยว่ามามาแตาบ้านสิไปไสล่ะเพิ่นว่าจักจะสิไปไสแต่ว่าอัน
ค่ะ
ว่าว่ามาแบบมาเที่ยวเรื่องว่าสิไปเที่ยวอะนะแต่ว่ามาพอมีแต่แม่น้ำก็เลยว่าแล้วก็เลยว่าเออถ้าสันก็อยู่ทำบุญก่อนแล้วว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยู่ไปไปบัดนี้ก็มีมีพระพระพระหลวงตาว่าหลวงตาเนาะ
ค่ะ
หลวงตาเพิ่นก็มามาเพิ่นก็แจกเหรียญแจกเหรียญให้เนาะ
ค่ะ
แจกเหรียญให้คนแบบหลายแจกแจกแจกบัดนี้ มามาฮอดตาเพิ่นก็ทักเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ทักว่ามาแต่ไสล่ะคือบ่เคยเห็นเพิ่นว่าในความฝันก็เลยว่าโอ้ยมันมาแต่พุ่นละทางโรงเรียนพุ่นก็เลยว่าสิไปไสล่ะเพิ่นว่าโอ้ยหนูก็ว่าจะมาหาล้อเล่นนี่ล่ะค่ะแต่ว่าแบบมันก็มาฮอดนี่ได้จังไดก็บ่ฮู้คือกันก็เลยว่าโอ้บ่เพิ่นว่าเราก็เลยว่าอ้าวเหรียญเราก็แจกเหรียญให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ตากับน้องฟิล์มบาดนี้แจกแล้วบาดนี้ ก็เลย ก็เลยว่าจะไอ้ขอหลวงตาเมื่อก็เด้อว่ามันค่ำแล้วจังซี้นะบาดนี้หันไปบ่มีไผจักคนเลยบาดหันกลับไปนะ
ที่ได้หลายอยู่นะ
แม่นที่งานบุญหลายๆนั่นกลับหันกลับไปบ่เหลือไผเลยเอาแล้วบาดนี้สองคนกับลูกชายตาก็เลยว่าไปเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดก็เลยว่า
อืม
เมือเนาะบัดนี้บัดนี้ก็มีมีหมู่ตามบัดนี้ย่างไปมันมีทางพอดีไปพ้อหมู่หมู่เก่าสมัยเรียน สมัยเรียนประถมเนาะ
ค่ะ
ไปพ้อก็ก็ก็เลยถามว่าสิไปไสก็เลยว่าโอ๊ยเขาสิเมือนี่ล่ะก็เลยว่าจะเมือแต่ว่าบ่มีรถเมือแต่สิเมือจั่งใดมันก็เลยบอกว่ากลับนำเราติล่ะมันเลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
แม่นก็เลยแบบก็เลยอั่นท่าขี่รถนำเพิ่นนั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถก่อนเมือพร้อมกันเพิ่นว่าหมู่น่ะ
ค่ะ
แม่นบัดนี้ก็เลยแบบขึ้นรถเพิ่นมามาฮอดเรือนก็รู้เมื่อ
ค่ะ
ในความฝันนั่นก็ย้านอยู่แบบพ้อคนหลายหลายเนาะ
ค่ะ
ก็สิเมือนี่ล่ะบอกว่าอั่นกลับก่อนเด้อบ่เห็นไผพอคน
พระก็บ่เห็น
แม่นพระกับหลวงตาก็บ่เห็น
บ้านนี้เพิ่นแจกเหรียญนั่นเป็นเหรียญแนวใด
เป็นเหรียญเหรียญเป็นเป็นพระเป็นเหรียญองค์พระน้อยน้อย
เพิ่นให้ผู้ละจักเหรียญ
ให้ผู้ละเหรียญแต่ว่าให้ทุกคน
พอมาฮอดที่หน้าตาเพิ่นก็ถามก็สิเป็นผีแหละวะ
อาจจะเป็น
บ้านนี้เฮาเฮา
แม่น
เมืองโบราณจั่งซี้นะ
เป็นคนเฮาไปแกมไปแกมเพิ่นเนาะ
แม่นอาจจะเป็นแบบว่าเมืองโบราณคล้ายคล้ายแบบว่าโบราณเก่าเมืองโบราณเก่าอะนะ
แม่น เว้าง่ายง่ายว่าส่ำว่าถูกผีหลอกล่ะเนาะ เพราะว่าแนมขึ้นมานี่ อ้าว เอาแล้ว
อืม
บ่เห็นไผแล้ว
คนเต็มอยู่
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
คนเต็มแบบหลายบ้านนี้พอจะแจกเหรียญแล้วก็เลยสิค่ำมืด
ค่ะ
แม่น
ขอเพิ่นมาบ้านนี้
แม่นขอตัวเพิ่นว่าเมือก่อนเด้อค่ำแล้ว
แหงนขึ้นเบิ่งบ่มีไผ
แม่นหันกลับไปหันกลับไป
พระก็บ่เห็น
บ่เห็นไผ
โอ้
บ่เห็นไผเลย
สิเป็นเมืองผีเก่าเนาะแต่เก่าแต่ก่อน
แม่น
พระนี่คล้ายๆว่าเพิ่นเป็นพระอยู่บ้านเราหรือเป็นพระธุดงค์น่ะตา
น่าจะ
เป็นลักษณะจั่งใด
บ่เป็นเป็นหลวงตาหลวง
เป็นหลวงตา
หลวงตาอายุประมาณอุ๊ยเฒ่าแปดสิบเก้าสิบแม่น
อายุหลายแล้วอืม ค่ะ
แม่นเพิ่นแจกเหรียญแล้วก็พรมพรมพรมน้ำมนต์ให้นั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่นคล้ายๆว่าเป็นเป็นเมืองโบราณจั่งซี้นะเราไปแต่ว่า
อืม
ก่อนจะไปน่ะมันเป็นแม่น้ำแบบแนมบ่เห็นฝั่งหยังเลยมีแต่แม่น้ำไปกับลูกชายสองคนเนาะไปจนจนว่าสิบ่มีฝั่งจนสิว่าโอ้สงสัยจะอยู่ในแม่น้ำนี่ล่ะในความฝัน
ค่ะ
ในความฝันนั่นก็นั่งเรือข้ามไป
แต่ว่า แม่นนั่งเรือนั่งเรือ
เรือนี่มีผู้ขับผู้หยังบ่
บ่แบบคือสองคนแหมลูกนั่งไปพายแบบพาย
พายไปเลย โอ
พาย้
พายไป
พายไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ
ในความฝันนั่นก็ย้าน
ย้านเพราะว่า
แม่น้ำใหญ่บ่น้าตา
อู้ใหญ่คือแนมแนมไปสิบ่เห็นฝั่งเลยแนมซ้ายขวาบ่มีฝั่ง
มีแต่น้ำ
แม่นมีแต่แม่น้ำกว้าง
จนพายไปจนไปพ้อวัดบ่คะ
แม่นจนแม่นก็เลยแบบอธิษฐานว่าให้พ้อฝั่งแหน่จั่งซี้นะไปฮอดก็ก็เป็นเป็นเป็นฝั่งไปเป็นเป็นวัดที่เขาจัดงานบุญนั่นนะ
โอ้
แม่น
ค่ะบัดนี้ถ้าให้น้าตาตีตัวเลขจากความฝันนี่น้าตาสิตีเป็นตัวใด
อันตีเป็นความฝันเนาะให้ตาเคยฝันแบบนี้ส่วนมากจะเป็นแบบว่า เก้า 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 บ่บ่เก้าสองก็เก้าแปดจั่งซี้นะ
เก้าสอง เก้าแปด
แม่นเก้าสองเก้าแปดอะเคยฝัน
อืม เพราะว่าในความฝันนั้นมีพระอาจารย์ถือว่าเป็นเกจิเลยล่ะ
แม่น แม่น
อายุหลายแต่ว่าบ่จักหน้าเพิ่น
แม่น บ่บ่
ค่ะ
แม่นก็เลยว่าพระพระเพิ่นก็ต้องเป็นแปดเป็นเก้าเนาะเหรียญก็เป็นเก้าก็เลยน่าจะแปดเก้าประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ อืม
เหรียญนี่น้าตาว่าเป็นเก้า
แม่นพระพระก็เป็นอาจจะเป็นเก้าหรือเป็นแปดก็ได้อาจจะ
พระนี่เป็นแปดเป็นเก้าก็ได้เนาะ
แม่นเก้าเก้าแปด
ค่ะ ก็เลยเอาเป็นเก้าสองเก้าแปด
บัดนี้ไปแม่ลูกสองคนก็จะสอง
ค่ะ
หรือว่าเลข
อืมค่ะค่ะ
เลขแม่ลูกก็ได้
ค่ะ
เลขแม่ลูกนี่น้าตาเคยเคยให้เขาแปลให้ก็เลยว่าเลขแม่ลูกนี่มันตัวใดเพิ่นบอกว่าเลขแม่ลูกอะหนึ่งหกเพิ่นว่า
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้ามันคือสิเป็นหนึ่งหกอ้าวลูกชายเป็นหนึ่งเพิ่นว่าแม่ผู้หญิงเป็นหก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ว่าพิจารณาเอาเนาะ
ผู้หญิงเป็นสี่ก็ได้
ค่ะ แต่ว่าถ้าสามตัวนาตามักตัวไหนเอาตัวไหนครับ
แม่น สามตัวบ่
สามตัว
สามตัวน้าตามักสองสองเก้าแปด
สองเก้าแปด
สองเก้าแปดค่ะ
แม่นเพราะว่าไปนำกันสองคนแม่ลูก
ค่ะอืม
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับ
ก็วนกันอยู่หั้นล่ะ
พระอาจารย์เนาะ
แม่น
ที่เพิ่นมี
ค่ะค่ะ
อายุหลายแล้ว สูงอายุแล้วเนาะ
แม่น แม่นก็
บัดนี้ รถที่ขี่มากับหมู่นั่นเป็นรถหยังน้าตา
เป็นรถปิกอัพ
เป็นรถปิกอัพรถกระบะเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ทะเบียนรถเห็นบ่
บ่บ่บ่ได้บ่ได้แนมทะเบียนรถ
ขอแค่ได้มาขึ้นรถดีใจมาเลย
แม่นขอแบบว่าขอ ขอให้ได้มา
ค่ะ
เพราะว่าในความฝันมันมันแบบว่าอยู่แต่แม่น้ำเนาะหมุนวนอยู่จั่งซั้นหมุนกับลูกสองคน
ค่ะแล้วบัด คือน่ะ คือในความฝันน้าตานี่น้าตาสิเอาแต่พระกับเหรียญ
แม่น
แล้ว แล้วพายเรือในน้ำนี่ สิแปลเอาบ่
บ่รู้แปลตัวนี้แต่ว่า
อืม
ค่ะ
สองเก้าแปดก็คือน้าตาว่าไปแม่ลูกสองคน
ค่ะ
ค่ะก็คือ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมทาง
แปลเอาตัวนี้เลย
เก้าหนึ่งเก้า
บ้าน คิดว่าสิแปลเอากะคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
เนาะให้
ค่ะ
ค่ะ
ให้เพิ่นแปลเอาแม่นเพราะว่า
เพราะว่าบ่เคยแปล
ค่ะ
มันบ่ได้ฝันเป็นโตแม่นบ่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อือ
ค่ะ บัดนี้กลับมาฮอดบ้านอยู่เนาะน้าตาเนาะ
ฮอดอยู่หมู่ก็มาส่งฮอดเรือนนี่ล่ะ
ค่ะบ้านเลขที่เท่าใดคะ
สอง
สองหนึ่งแปด
เรื่องราวความฝันของอาจารย์มีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ค่ะก็ฝันนี่ล่ะค่ะฝันแบบนี้ล่ะ
ค่ะกาขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของนาตาค่ะ สองเก้า แปด เก้าสอง เก้าแปด ค่ะ แล้วก็หนึ่งหกเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ บ้านเลขที่ของน้าตา สองหนึ่งแปด ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของน้าตาเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน คือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ